ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับจ๊ะนงผณี happy หนักมากโดนแฟนคลับเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่น้องครับผมเอารูปหน้าของเพิ่นไปติดอยู่ที่ตุ๊กตุ๊กทั่วกรุงเทพเลยบุ้ย happy birthday มื้อนี้เห็นตุ๊กตุ๊กอยู่หม่องใดมีหน้าจ๊ะอยู่หม่องนั้นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องราวเป็นจังไดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่พังและสิพาไป happybirthday จ๊ะนงผณี สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าถึงข่าวข่าวของเรื่องวันเกิดเนี่ยหนุ่มจิระก็ไม่ได้เอาข่าวของศิลปินผู้ใดมาเว้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะฮะเป็นวันเกิดของสาวจ๊ะนงผณีหรือว่าจ๊ะอาสยามที่หลายผู้หลายคนรู้จักรวมถึงจ๊ะคันหูอะไรก็ว่ากันไปตามที่พวกเจ้ารู้จักกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเห็น moment นี้แล้วหนุ่มจิระประทับใจแท้นะฮะในแวดวงวงการของศิลปินลูกทุ่งนี่ก็โอ้ยเราก็ยืนหนึ่งไม่ยาวนานอยู่เด้สำหรับจ๊ะนงผณีนี่พี่น้องครับวันเกิดปีนี้นะครับได้รับการเซอร์ไพรส์หลายเรื่องหลายเล่าเลยหลายอย่างเลยนะครับเอาเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปแต่ว่าอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมถึง happybirthday นางด้วยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับผมมันเป็นแบบนี้เรื่องราวเป็นจังสี่นะครับนี่จ้าบอกว่าวันเกิดนี้พ่อเอาเค้กมาให้พร้อมกับเงินร่วมทำบุญข้าวสารแล้วก็พวงมาลัยรางวัลจากแฟนคลับที่จะได้มาให้พ่อมาร่วมทำบุญด้วยเออพี่น้องครับผมเมื่อวานสิเป็นเค้กเมื่อวานสิเป็นมาไล่จากคุณพ่อนะครับน่ารักอีหลีเลยนะฮะสำหรับจะเอ๊ะจะให้พ่อหรือว่าพ่อให้จ๊ะ <laughs> และอีกหนึ่งมุมพี่น้องครับผมเป็นไว้ตั้งสี่นะฮะนี่ วันเกิดปีนี้ตั้งใจจะทำบุญข้าวสาร ห้าพัน กิโล โดยถวายวัดสระแก้ว สองพันห้าร้อย กิโล ถวายค่าน้ำค่าไฟให้วัด สองหมื่น บาท และอีกวัดที่ถวายคือวัดตาลเจ็ดช่อ สองพันห้าร้อย กิโล ทั้งสองวัดรับเลี้ยงน้องๆเด็กกำพร้า ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุข มีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสาย พี่น้องครับผมเป็นภาพที่จ๊ะอาสยามหรือว่าจ๊ะนงผณีนะฮะและครอบครัวนี่ก็ไปร่วมทำบุญอยู่วัดพี่น้องครับผมแล้วก็อุปการะเลี้ยงดูเด็กๆหลายผู้หลายคนเลยนะฮะบัตรที่นี่พี่น้องครับผมมาอีกหนึ่งมุมดีกว่านะฮะมุมนี้หนุ่มเจียราประทับใจแห้งไปเมืองกันดีกว่าพี่น้องครับโอ้ยตุ๊กตุ๊กหลายคันมีรูปจ๊ะ อยู่หลังรถเออเป็นการ happybirthday ของสาวจ๊ะพี่น้องครับผมเป็นยังไงเอาไปเมืองพร้อมกันเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
Happy birthday to you คุณนงผณีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ เป็นเป็นจ้ามา สิบสี่ ปีปีแรกค่ะ ที่นั่งรถตุ๊กๆ ปีนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครที่แบบว่าเส้นนี้นะคะ สยาม สยาม เอาอะไรบ้างนะพี่
บรรทัดทอง
โอ้มี
สยามมาบุญครอง
โอ้มีหลายที่เลยนะคะ ก็สามารถมานั่งรถตุ๊กๆพี่จ้าได้นะคะ เพราะว่าพี่จ้าเป็นเจ้าของกิจการ
เดี๋ยวเก็บเงินเก็บเงินกับพี่จ๊ะ
ฮะ
เก็บเงินค่าตุ๊กตุ๊กกับพี่จ๊ะ
เก็บเงินค่าตุ๊กๆกับพี่จ้าด้วย ขอบคุณค่ะ อะไรอะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ love you ครับ
เอานี่แหละพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าเรื่องดีๆนะฮะเป็นอีกหนึ่งมุมที่หนุ่มจิระและก็รายการจักรวาลลูกทุ่งนะฮะ happy birthday คนในวงการลูกทุ่งโดยเฉพาะสาวจ๊ะนงผณีบอกเลยว่าหนุ่มจิระก็เป็นแฟนคลับเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นนะฮะขอให้รักษามาตรฐานความดีความงาม ความบันเทิงเฮ็ดให้แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงนี่ประทับใจแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะและกันน่ารักเสมอสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับ happy birthday สาวจ๊ะด้วยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เมืองคลิปนี้หรือเห็นเรื่องราวนี้แล้วพี่น้องครับอยากร่วม happy birthday กับ happy birthday ในคอมเมนต์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะนี่คือเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่ลุงจิระเอามาบอกสู่ฟังผ่านรายการจักรวาลลูกทุ่งก็บักหลาหนุ่มจิระไปแล้วจิระเล่นจิระเล่ามาสิว่าสู่ฟังสวัสดีครับ